ต้นฉบับคลิปจากลิสุสมิธให้เสียงภาคไทยโดยคุณอันโด เอาละเจอรี่โบลี่รับการโจมตีสุดท้ายนี้ไปซะคูเอลซันถึงเวลาลาขาดกันสักทีไอ้หนูเฮียตายซะเย้เข้ามา นี่แหละพลังสูงสุดของฉัน The One Ultimate ยังไงล่ะแกน่ะไม่มีวันชนะตั้งแต่แรกแล้วแดบชนะจ้าใครบอกแล้วว่าฉันแพ้มันยังไม่จบต่างหากแกนั่นแหละที่ต้องตายย่าบ้านะเป็นไปไม่ได้หายไปซะไอ้84,000เซลย่า ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าฉันต้องใช้พลังนี้กับแก
เวลานั้นมาถึงแล้ว
แกรู้หรือเปล่าล่ะเจอรี่โบลี่ขวานแท้นมสดน้องโพไทยเดนมาร์กของฉันน่ะมาถึงเวลากลางคืนมันจะเกิดอาการบูดและเน่าเสียจนกลายเป็นขวานแท้นมสดน้องโพไทยเดนมาร์กที่บูดแล้วยังไงล่ะพลังมันจะทวีคูณขึ้นเป็น10 เท่าโถ่ย บ้าน่ะนั่นมันออร่าอะไรกันเพียงแค่มันเดินผ่านทุกอย่างก็เริ่มเน่าสลายงั้นเหรอถูกต้องนี่แหละพลังของขวานแท้นมสดน้องโพไทยเดนมาร์กของฉันแต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นหรอกนะนั่นมัน
ไม่จริงนะ
ถูกต้องหนึ่งในมหาสมบัติประจำตระกูลโจสตาร์หน้ากากงานวัดยังไงล่ะ <laughs> กูว่าแล้วใครขโมยของบ้านกูไปหมด
ฉันว่าเราถอยกันเถอะนะเราในตอนนี้น่ะสู้เจ้านั่นไม่ได้หรอกอีกฝั่งมันแข็งแกร่งเกินไป
ถ้าตัวฉันธรรมดาก็อาจจะใช่แต่ตอนนี้ฉันมีดาบม้าสเลเยอร์อยู่รวมไปถึงพลังคลื่นบ้องม่วงนี้ด้วยทำให้ฉันในตอนนี้มั่นใจมากว่าจะชนะฉันไม่มีวันแพ้มัน ไอ้กล้าดีนี่
มันจะเริ่มแล้วจับตาดูให้ดีนะทุกคนการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นศึกชี้วัดชะตากรรมของโลกขวานน้ำสดเคลือบน้ำบด
ฉันจะชนะและเอาชีสทั้งหมดกลับคืนมาแกไม่มีวันได้ชีสของพวกแกคืนไปหรอกย่า
เฮ้ย การต่อสู้ที่จะตัดสินชะตากรรมของโลกได้เริ่มขึ้นแล้ว
เอาไปกินซะนมสดที่บูดแล้ว <laughs> เป็นไรล่ะเจอรี่โบลี่มีปัญญาทำได้แค่นี้หรือยังไงฮะใครบอกโลกรับไปซะอัคคีสลาตันย่าย่า ย่าอ่อนหัดนะชงเฮงชงเฮงอ่อนหัดจริงๆอะเจ้าอ่อนหัดเลิกงั้นรับอันนี้ไปหน่อยแล้วกันไอ้แมวโง่ ตายย่าโอ้โหโดดน้ำไปกี่ตัวเนี่ยแรงเยอะขนาดนั้นแค่นมสดที่บูด
อ้าวโดนหน้ากูเต็มๆเลย
ให้เหมือนเติบเห็นดาวเลยเฮ้ยยังไม่จบย่าโอ้โหแม่งแต่กูก็ได้เป็นลูกเลี้ยงเลยอ๋อเบาเบาเจอรี่มันแกยังปากเก่งอยู่เลยเนี่ยไอ้แมวเฮียน่ะจริงมึงปากดีสิวะนี่นี่เอานี่ไปแดกซะไอ้เวรตายตาย
เบา ยังไม่หยุดอีกเหรอ
มึงจะไปไหนมันนี่ย่า
โอ้ยยังไม่หมดอีก
ย่าตายนี่ยอมแพ้ซะแล้วส่งชีสคืนกูมาทั้งหมดเดี๋ยวนี้
แสบ เบา
เฮ้ยให้ตายฉันก็ไม่คืนรับนี่ไปซะคืนนมสดที่บูดแล้วย่าแกน่ะหลบท่านี้ไม่ได้ล็อกคืนนมสดที่บูดแล้วโอ้ยเฮีย เฮ้ยถึงจะโดนตัวเองไปบ้างแต่ก็หลุดจากการจับของเจ้านั่นมาได้เฮ้ยเจ้าเล่ห์นักนะไอ้แมวเฮียโอ้โหเอาซะแสบเลยเฮ้ยแต่มันยังไม่จบไม่ล็อกถึงแกจะเป็นอมตะแต่ถ้าถูกทำลายล้างจนไม่เหลือแม้แต่เศษซากแกก็ต้องตายเตรียมรับท่าไม้ตายสุดยอดของฉันซะขวานแท้นมสดฉันไม่ปล่อยให้แกใช้ท่านั้นหรอกคนที่จะต้องตายคือแก ตอนนี้แหละตายซะไอ้แมวโง่ย่า ฮ่าฮ่าเจอรี่โบลี่แกตกหลุมพรางฉันแล้วที่แกทำลายไปน่ะมันแค่ชุดเกราะเอาไปกินซะโถ่ไว้เยอะ และแล้วในจังหวะที่แกกำลังชะงักนี่แหละเต็มตัวรับไปซะท่าไม้ตายสุดยอดขวานแท้นมสดน้องโพไทรเดนมาร์กที่บูดแล้วคลื่นนมสดที่บูดแล้วมอร์แกนเอ็กซ์คาลิเบอร์
ไม่รอดแล้วสินะกู
<laughs>